สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จ กับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวโดยดร.กีรติ นันทพงศ์วิชาภาษาไทยติวง่ายกระชับได้ความรู้และที่สำคัญทำข้อสอบได้แน่นอนครับผม การถามเกี่ยวกับคำประพันธ์เนี่ยเป็นข้อสอบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับในเรื่องของ การทำข้อสอบภาษาไทยนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะพามาทำโจทย์เกี่ยวกับคำกลอนหรือคำประพันธ์ในภาษาไทยนะครับข้อสอบเขาถามว่า ข้อใดแสดงลักษณะเด่นนะครับลักษณะเด่นก็คือ อ่าเป็นลักษณะที่โดดเด่นหรือที่ดีของคำประพันธ์แบบนี้นะครับผมของคำประพันธ์แบบนี้นะครับหรือเด่นในเรื่องของการแต่งคำประพันธ์ลักษณะฉันทลักษณ์หรือเด่นในเรื่องของความหมายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันข้อสอบเนี้ยก็ถามว่าเด่นเรื่องอะไรบ้างนะครับ ตัวเลือกมีมาให้ก็คือควรแต่งตัวให้ดูดีและน่าเชื่อถือไม่ควรคบที่ท่าทางควรให้ความเคารพความแตกต่างหรือตัดสินคนจากภายนอกแสดงว่าพอเราพิจารณาคร่าวๆในตัวเลือกแล้วเนี่ยเขาถามว่าให้ความหมายหรือให้ข้อคิดเด่นในด้านใดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเขาบอกว่าถึง เขาบอกว่านะครับกระทั่งถึงบางขนุนให้ขุนจิตนั่งพินิจนึกในน้ำใจถวิลเห็นขนุนนามหนาไม่น่ากินแต่รสกลิ่นภายในชอบใจคน เหมือนรูปจั่วใจดีนะพี่เอ๋ย ไม่เลือกเลยสุดแท้แต่กุศล ที่รูปดีใจชั่วตัวซุกซน ไม่เป็นผลคบยากลำบากใจนะครับ แสดงว่าข้อนี้เนี่ยคำที่เราพอแปลจะแปลได้คืออะไรฮะเขาสอนเรื่องของการ คบคนนะครับสอนเรื่องการคบคนถ้าเราพิจารณาถอดความจากความหมายเนี่ยเขาบอกว่าขนุนเนี่ยหนามมันหนา มันไม่น่ากินนะครับแต่รสกลิ่นภายในเนี่ยทำไม แต่รสกลิ่นภายในเนี่ยคนค่อนข้างจะชอบอันนี้เขาพยายามสื่ออะไรฮะเขาพยายามสื่อเหมือนกับคนบางคนที่รูปลักษณ์หน้าตาอาจจะดูไม่ดีนะครับแต่ทำไมใจของเขาเนี่ยดีแต่บางคนเนี่ยรูปร่างหน้าตาภายนอกเนี่ยดูดีดูใจดีแต่รูปลักษณ์ภายในฮะรูปลักษณ์ภายในเนี่ยดูไม่ดีนะครับดูไม่ดีดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเปรียบเทียบว่าการดูคนเนี่ยเหมือนกับดูขนุนคือภายนอกเนี่ยดูไม่ดีแต่ข้างในเนี่ยถูกใจคนกลิ่นรสหอมนะครับคนอยากกิน อ่ะดังนั้นเมื่อเราถอดความได้แบบนี้แล้ว ตัวเลือกไหนที่ถูกต้องที่สุดครับข้อหนึ่งเขาบอกว่าเราควรแต่งตัวให้ดูดีและน่าเชื่อถือ ถูกต้องไหมฮะ ยังไม่ถูกต้องนะครับเพราะเขาสอนเรื่องการมองคนไม่ได้สอนเรื่องการแต่งตัวนะครับเราไม่ควรคบคนที่มีท่าทางไม่น่าไว้ใจนะครับคบคนที่มีท่าทางไม่ควรคบ มีท่าทางไม่น่าไว้ใจเขาได้กล่าวถึงไหมเขาไม่ได้กล่าวถึงก็กล่าวถึงแค่ว่าคนที่ดูภายนอกกับภายในนะครับไม่ควรเลือกจากภายนอกภายในแต่เลือกจากจิตใจเป็นสำคัญนะครับต่อไปเราควรคบเราควรเคารพความแตกต่างระหว่างบุคคลเขากล่าวถึงการเคารพความแตกต่างไหมเขาไม่ได้กล่าวถึงนะครับเขาไม่ได้กล่าวถึงเลยนะครับต่อไปข้อที่สี่เราไม่ควรตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกตรงไหมฮะตรงเป๊ะเลย ตรงเลยนะครับตรงตรงไหนนะครับตรงที่นี่เลยนะฮะเขาเปรียบเทียบขนุนไงนะครับว่าขนุนหนามหนาไม่น่ากินแต่รสกลิ่นภายในชอบใจคนดังนั้นเนี่ยเวลาเราคบคนเราไม่ควรคบจากภายนอกแต่เราควรดูจากจิตใจลึกๆภายในเพราะว่าคนที่ คนที่ภายนอกดูดีจิตใจอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับอันนี้จึงเป็นลักษณะเด่นของคำประพันธ์ที่สอนให้เราคบคนจากจิตใจนะครับดังนั้นข้อที่ถูกที่สุด ที่เป็นลักษณะเด่นของคำประพันธ์ตอบคำประพันธ์ข้างต้นนะครับก็คือข้อที่สี่ครับผม